ตันตริตวาวัตราเปตวตาปะกวันโซเนวะโอสระยังรุสราปยนาปุจังวากาชยปะจิติยังยมนาภิโกสังเอเกมาเรสยังสันตริตวาวัตราเปตวาตังปะกมันโตเนวะโอสระยังรุสราปยนาปุจังวากาชยปะจิติยังยมนาภิโกสังเอเกมาเรชนังบุโบปะกตังภิโคโนปะกาชาสยกปยยะสัมมโรเวเตสาปะกุติติติเอตเรวปะจังคริตวานันยังปะจิติยังยมนาภิโกภิกขุกุปิโตนะตมาโนสังฆกาวิหารานิกตโยนิกตาปโยปะจิติยังยมนาภิโกสังเอเกมาเรโอปริยามหาตุยาจะปะตะกังปัญจังวะชังวะพินิเสเดวะพิปัจจิวะปะจิติยัง มาละกังมนาภิกุนาวิหารังกริยามานินยะวะดาวะลโกสาคารตะปัญหายโลกสันติปริกามายะวิวิธิยนะสาปริยายังอบเตเตนะสาดบังโตเจโอตเลงอบเตปิโตจะหยะปะจิติยมนาภิกุจานังสัพพะนังกังระกังตินังวะมติกังวะสินเยวะสินยาปยวะปะจิติยังโพธาคามะโคโยโยมนาภิกุสามโตภิกุนิโยระยะปะจิติยังสามโตปิเจภิกุทังเตตเลียภิกุโย วารยะปะจิติยังยมนาภิกุภิกุนุปัสยังพุทธังวิตวาภิกุนิโยวรยัญยตราสัมยาปะจิติยังกถายังสัมโย คีลานาโหติภิกขุนิยังกตาสมโยมนาภิกขุวังวาเดยามิเตโตภิกขุภิกขุนิโอรันติติปะจิติยังยมนาภิกขุอัญญาติกายภิกขุนิยเชวรังเดยัญยตราปาริตกาปะจิติยังยมนาภิกขุยติกายภิกขุนิยเชวรังติบยวติบาปยวปะจิติยังยมนาภิกขุภิกขุนิยตถิงสังวิดาเอกาทานมกังปฏิปัจจยนัมโสกมันตรัมปิยตราธรรมยาปะจิติยังกถายังสมโยตถาคมนิโยติมาโกตตังสัมมโตเตปติพโยยังกถาสมโยยมนาภิกขุภิกขุนิยตถิงสังวิดาเอกังนวังอวิโหยะตกมิงวะโตกมิงวายตรา ติริยันตระนายาปาจิตยังยมนาภิกขุจานังภิกขุนิปริปายิตังวิญญาตังปุญญยันยตราบุเบกิสมารังปาปาจิตยังยมนาภิกขุภิกขุนิสิงเอโกเอกายโรนิตจังปยปาจิตยังโอวะดาวะโกตติโยอาคิลาเนนะภิกขุนาเอโกอสะบินโดมุจิตโบตโตเจโอตลิงปุญญาปาจิตยังกนะโพเจเนยตราสมยาปาจิตยังกถายังสมโยคิลานาสมโยจิวรณะสมโยจิวรกาสมโยธนาคามาสมโย นาวาวิโรหนะสมโยมหาสมโยสมณปตสมยังกตาสมโยปรัมปราโภชเนยตราสมยาปาจิติยังกถายังสมโยคิลานาสมโยจิวรณะสมโยจิวรกาสมโยยังกตาสมโยภิกขุงปเนวะกุลาบกตังปุเววามันเทวาอิสัมวาริยกังกมาเนภิกขุนาลิวิติปตะโพระเพตบาตโตเจโอตเลงปตกันหยปาจิติยัง ลิวิติปตะโพเรเพตวาตโตเนตวาภิกขุสิงสังวิปายิตบังยังตตสามีจิโยมนาภิกขุตาวี วาวาริโตนติริสังคานิยังวาโพชันยังวาคาริยพลยวาปะจิติยังโยมนาภิกขุภิกขุกุตากุบาลิสังนิติเสนะคาริเยนวาโพชนิเยนวาเมตุมวาริยันดาภิกขุกะลวาปุญญาวาติจังนาสารนาภิกขุโพตสเมงปาจิติยังโยมนาภิกขุวิกาเล คาริยังวาโพชนิยังวาคาริยพลยวาปะจิติยังโยมนาภิกขุสันนิติกรกังคาริยังวาโพชนิยังวาคาริยพลยวาปะ